สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ มาพบกับครูแป้งนะคะ ครูมาลินีศรีทับทิมในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ในวันนี้เรามาเรียนกันในเรื่อง ลักษณะทางกายภาพของดินค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ข้อที่ 1 นะคะ นักเรียนต้องบอกลักษณะทางกายภาพของดินได้นะคะ ข้อที่ 2 นักเรียนต้องเขียนแผนผังความคิด ลักษณะทางกายภาพของดินได้นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้าย นักเรียนต้องมีความใฝ่เรียนรู้ และมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ เรามาทบทวนบทเรียนในชั่วโมงที่แล้วกันก่อนนะคะ นักเรียนดูในรูปภาพนะคะ มาช่วยคุณครูกากบาททับสิ่งที่ไม่ใช่ส่วนประกอบที่สำคัญของดินก่อนมีอะไรบ้าง อันแรกเลยก็คือ กระป๋องนะคะ กระป๋องเหล็กหรือกระป๋องอลูมิเนียมเนี่ยไม่ใช่ส่วนประกอบของดินนะคะ ต่อไปก็คือ กระดาษนะคะ กระดาษก็ไม่ใช่ส่วนประกอบของดินเหมือนกันนะคะ แล้วก็โฟมและถุงพลาสติกนะคะ ไม่ใช่ส่วนประกอบที่สำคัญของดินนะคะ ในรูปภาพนี้สิ่งที่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของดินก็จะมีใบไม้แล้วก็เศษซากพืชซากสัตว์นะคะ ทบทวนความรู้ในเรื่องของส่วนประกอบของดินกันค่ะ ดินเนี่ยมีส่วนประกอบสำคัญอยู่ 4 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกนะคะ 5% ของซากพืชซากสัตว์นะคะ เกิดจากพืชและสัตว์ที่ตายแล้วเนี่ยถูกทำให้เน่าเปื่อยโดยจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินหรือเรียกว่าฮิวมัสนะคะ ต่อไป 25% ของน้ำนะคะ มาจากน้ำฝนหรือน้ำใต้ดินซึ่งแทรกอยู่ในช่องว่างระหว่างเม็ดดินนะคะ ต่อไป 25% ในอากาศของอากาศนะคะ ก็คือจะแทรกอยู่ในช่องว่างระหว่างเม็ดดินในส่วนที่ไม่มีน้ำนะคะ ส่วนประกอบอย่างสุดท้าย 45% เศษหินและแร่นะคะ เป็นการสลายตัวของหินและแร่ที่เกิดจากลมฝนแสงแดดหรือกระแสน้ำนะคะ ทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วจะกลายเป็นดินนะคะ ในวันนี้เรา มาเรียนกันในเรื่องลักษณะทางกายภาพของดินนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเนื้อดิน เนื้อดินเนี่ยจะแบ่งเป็นเนื้อละเอียดและก็เนื้อหยาบนะคะ เกิดจากส่วนประกอบที่อยู่ในดินอย่างเช่น กรวด ทราย ซากพืช ซากสัตว์นะคะ ข้อที่2นะคะ การอุ้มน้ำของดิน เป็นสมบัติในการกักเก็บน้ำไว้ในช่องว่างระหว่างเม็ดดินนะคะ จะแบ่งเป็นอุ้มน้ำได้ดีแล้วก็อุ้มน้ำได้ไม่ดีนะคะ ข้อที่3 สีของดินนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าในตัวอย่างที่ครูเอามาให้นักเรียนดูเนี่ยจะมีสีน้ำตาลแล้วก็สีแดงนะคะ สีของดินเนี่ยจะเกิดจากสารประกอบที่อยู่ในดินนะคะ ในดินแหล่งต่างๆเนี่ยก็จะมี สารประกอบที่แตกต่างกัน ดังนั้นสีของดินจึงแตกต่างกันนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่4 การจับตัวของดินนะคะ เป็นสมบัติของดินที่เกี่ยวข้อง กับเนื้อดิน ดินที่มีเนื้อละเอียดเนี่ยจะจับตัวเป็นก้อนนะคะ มอบหมายงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียน เขียนแผนผังความคิดเรื่องลักษณะทางกายภาพของดินนะคะ เมื่อเรา 4 ข้อที่เราเรียนกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะ จากนั้นส่งมาใน อัลบั้มในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ จบบทเรียนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ